รายการบอกเล่า965 A Day in the Life ช่วง Healthy Talk
ค่ะ ก็กลับมาพบกับ ช่วงของ Healthy Talk อีกครั้งหนึ่งนะคะ อย่างที่ดิฉันได้เกริ่นไปในต้นรายการแล้วว่าวันนี้เราจะได้มาพบกับ พระเอกนะคะ สุดหล่อในอดีต แล้วก็เป็นทั้งนักแสดงแล้วก็นักร้องและนักอื่นๆอีกมากมายนะคะ ตอนณเวลานี้เนี่ยท่านก็ เข้าสู่ช่วงของวัยอิสระตอนต้นแล้วนะคะ ได้ยินว่ารับเบี้ยมาแล้วด้วยนะคะ เดือนละประมาณ 600 บาท <laughs> ก็พบกับคุณยอดมนู ภมรมนตรีได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะพี่ยอดค่ะ
ครับสวัสดีครับคุณฤดีมาศคุณปูที่น่ารักเสมอ
ค่ะ แหมพี่ยอด
เออ
หรือว่าคุณยอดมนู ภมรมนตรีนะคะดิฉันขออนุญาตคุณผู้ฟังเรียกพี่ยอดนะคะ พี่ยอดตอนนี้ทำอะไรอยู่คะอัปเดตข้อมูลกันนิดนึงพี่ยอดยังไม่เลิกทำงานแน่นอนค่ะ
คิดว่าจริงๆแล้วต้องบอกนะคนวัยอิสระฟังดูดีนะแต่จริงๆจะบอกเรา60อัพจะบอกอะไรก็ไม่เป็นไรหรอก แต่สมัยนี้จริงๆนะเวลาไม่ได้เป็นตัวกำหนด นะอายุไม่ใช่อายุเป็นเพียงตัวเลขจริงๆนะ มันไม่ใช่ตัวที่กำหนดว่าเราควรจะหยุดทำหรือไม่ทำถ้ายังสนุกยังเฮฮายังมีแรงที่จะทำผมว่ามีเรื่องราวที่ทำอีกเยอะเลย ตอนนี้ก็ยังทำเกี่ยวกับโทรทัศน์อยู่แต่เป็นคราวนี้เป็นสารคดี
ค่ะ
ทำเรื่องช้างชื่อ My Big Boy
พี่ยอดทำรายการด้วยไหมคะที่ผ่านมา
ที่ผ่านมาทำรายการครับเพิ่งหยุดไปในช่วงโควิดนี่เอง
เอางี้
พอในช่วงโควิดก็พักกันไปเพราะว่า หนึ่งคือไปไหนก็ ไปไหนไม่ได้
ค่ะ เอางี้แล้วกันค่ะ
จะไปโดนกัก14วันจะไปทำงานแค่วันเดียวโดนกัก14ขากลับกักอีก14มันก็หนท้ายมันทำอะไรลำบาก
ไหว ใช่ค่ะพี่ยอดคะเมื่อกี้นี้ปูก็เกริ่นไปนะคะว่าพี่ยอดเป็นทุกอย่างเพื่อเธอแล้วพี่ยอดเป็นอะไรมาแล้วบ้างคะในชีวิตกว่าจะมาถึงจุดนี้อะค่ะ ทบทวน
ก็
จำกันอีกสักนิดนึง นักร้องเมื่อกี้ปูเกริ่นไปแล้วว่านักร้องนักแสดง
<laughs> มัน ก็เป็นจริงๆแล้วเป็นเป็ดนะฮะ
<laughs>
คือทำอะไรได้ทุกอย่างบินได้ก็ไม่สูงแต่มีความสุขแบบเป็ดๆถือว่าเป็นนักร้องก็สนุกสนุกกับนักร้องแต่ไม่ใช่เป็นอาชีพที่จะยึดตรงนั้นนะอาจารย์เราก็เป็นอะไรที่สนุกนักแสดงก็สนุกทุกครั้งที่ไปเล่นละครก็จะมีความสุขกับการไปเล่น
ใช่ ค่ะ
เราไม่ได้คิดว่าตรงนั้นได้เงินเท่าไหร่เลยไม่ใช่มันมีความสุขไอ้สิ่งที่ได้ก็ได้อย่างอื่นมาด้วยอยู่แล้วนะครับมันเป็นไอ้ที่เขาได้กันทุกคนเราก็ได้ด้วย นะเพราะว่า นักร้องนักแสดง รับเหมาก่อสร้างไม่ใช่เหมาก่อสร้างรับถมดิน
ว่ายเอาจริงอะ
สมัยจบใหม่ๆสมัยจบใหม่ๆ
สอดนะคะเท่าที่ทราบ ดูแล
ครับ ก็มีรีสอร์ทที่พัทยา แล้วก็ ทำนั่นทำนี่มันก็ไม่รู้สินะมันก็ทำไปหลายอย่างทีวีค่อนข้างหลากหลายเพราะว่าเป็นทั้ง อ่านข่าวก็ได้ทำผู้ประกาศข่าวก็ได้ทำ รายการ
ด้วย
รายการโทรทัศน์ไปกินอากาศตอนบ้านเลขที่5ก็ทำมันก็เลยแบบ ทุกอย่างมันสามารถสานกันหมดนะจริงๆเหมือนกับว่าเป็นคนละอาชีพเหมือนคนละด้านแต่จริงๆแล้ว ข้อมูลต่างๆเนี่ยเมื่อนำมาใช้รวมกันแล้วมันเอามาบดเอามาทำอะไรได้เยอะมากเลย
สุดยอดเพราะฉะนั้น ในวัยนี้เนี่ยเป็นวัยที่สั่งสมประสบการณ์มาตลอดทั้งชีวิตนะคะทั้งองค์ความรู้ทั้งประสบการณ์พี่ยอดนี่สุดยอดเลยเพราะฉะนั้นเท่าที่ฟังมาเมื่อสักครู่เนี่ยไม่ว่าพี่ยอดจะทำอะไรเนี่ยพี่ยอดใช้คำว่ามีความสุขกับทุกเรื่องที่ทำ ใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ต้องมีโชคดีอ่ะที่เป็นคนได้ทำอะไรแล้วมีความสุขไม่เคยต้องทำอะไรที่บังคับฝืนใจตัวเองก็แบบดีดีดีมันก็เลยไปสุดไงเพราะมันสุขนี่มันแบบเต็มที่
ถ้าคุณผู้ฟัง FM 96.5 นะคะมา ไปดูทางรายการนี้ทาง Facebook นะคะก็จะเห็นว่าช่วงนี้พี่ยอดเขาไว้หนวดไว้เคราเฟิร์มทีเดียวค่ะท่านได้แต่มา
ก็คือ ชีวิตไม่เคยไว้มาก่อนเลยไง อ่านข่าวก็คงไว้นี้ไม่ได้นะ ทำรายการก็ไม่ได้คราวนี้ปิดแมสอยู่ไง ไปไหนก็ปิดก็ลองไม่โกนดูสิเป็นไง
นี่ไงคะคือวัยอิสระอยากทำอะไรก็ได้ทำแต่จริงๆแล้วเนี่ยได้เจอพี่ยอดนะคะผิวพรรณเนี่ยยังผุดผ่องเป็นยองใยอยู่นะคะในวัยนี้เพราะฉะนั้น
<coughs> อย่าต้องยอกันเองขนาดนั้น
พี่ยอดต้องถ่ายทอดไม่ใช่ที่ยอเนี่ยอยากจะให้พี่ยอดเนี่ยช่วยถ่ายทอดเคล็ดลับในการที่ทำให้สุขภาพร่างกายเนี่ยแข็งแรงอยู่ทุกวันนี้แล้วก็ผิวพรรณดีทุกวันนี้ค่ะ
อ๋อจริงๆไม่ได้มีอะไรครับอันแรกคือคิดก่อนใช่ไหมเราคิดบวก พอคิดบวก มันมีความสุขกับการมีชีวิตอ่ะ
ค่ะ
ตื่นมามันก็ทำนองคลองธรรมมันมีล้างหน้าสีฟันทานข้าวก็ทานข้าวตรงเวลา อย่าไปเพี้ยนมันเลยเพราะเดี๋ยวท้องไส้มันจะเป็นอะไรก็ไม่ต้องทานมากหิวนิดนึงก็มีสแน็คบ้างอะไรบ้างนะไม่ใช่บอกว่าโอ้กินแล้วระหว่างมื้อห้ามกิน หิวก็อย่าไปฝืน นะถึงเวลาก็กินซะ อะไรที่ควรจะได้ดูอะไรสนุกสนุกก็ดู อะไรที่มันเป็นสาระก็ดูบ้างอะไรที่มันวุ่นวายมากเกินไปดูแล้วมันชักวุ่นก็ปิดไปเดี๋ยวนะเรามีรีโมทเนี่ย ดูข่าวคราวนี่มันพูดจาชักไม่ค่อยรู้เรื่องเปลี่ยนช่องอย่าไปฝังอยู่กับเรื่องอะไรที่มันเป็นผลลบเลย อายุที่มาเนี่ยมันแลกกับเวลาที่เสียไป ฉะนั้นเวลาที่มีอยู่ควรทำให้มีคุณค่ากับตัวเองให้ตัวเอง happy มีความสุขและกระแสเนี่ยมันก็จะไปหาคนรอบข้างด้วยเอง
อืม อันนี้น่าสนใจมากเลยค่ะถ้าเรามีความสุขแล้วคนรอบๆข้างก็จะมีความสุขด้วยนะคะ
ลองนั่งหน้าขมวดคิ้วตลอดเห็นแล้วหันไปหาใครเนี่ยคนรอบข้างเขาก็คงแบบเอ๊ะจะพูดกับเธอดีไหมเนี่ย
เก้า <chuckles> แล้วเรื่องการดูแลสุขภาพล่ะคะพี่ยอดมีเรื่องของการดูแลสุขภาพยังไงต้องออกกำลังต้องอะไรยังไงหรือเปล่าคะ
ก็ออกกำลังบ้างแต่ไม่ได้ว่าอะไรมากมายก็มีลู่วิ่งแต่เราใช้เดินนะแต่เมื่อข้างนอกออกไปแถวบ้านมีริมบึงมีบึงเดินมีอะไรแต่ว่าช่วงหลังเนี่ยก็ต้องมีคนที่ไม่ได้เกรงใจเรื่องโควิด นะออกกำลังกายเดินวิ่งกันแล้วไม่ใส่แมสบ้างไม่ก็ใส่อยู่ที่คางกันบ้าง เราก็เลยซื้อลู่วิ่งเอามาไว้ในบ้าน
อืม
แล้วก็เดินมาซะพยายามอย่าทำให้ลู่วิ่งเป็นที่ตากผ้าเช็ดตัว <laughs> ใช้งานให้มันคุ้มค่าหน่อยว่าก็ดีขึ้นฮะดีขึ้นพอเราได้เดินได้ขยับอะไรพวกนี้ เหงื่อออกอะไรออกมันก็ การกินกันอยู่มันก็เริ่มไงพอได้ออกก็หิวหิวก็กินงั้นบางทีไม่อยากกินก็เพราะคุณไม่เคยออกกำลังกายกันมันก็ต้องขยับตัวซะหน่อยครับ
ชีวิตมีอะไรเปลี่ยนแปลงจากก่อนหน้านี้เยอะไหมคะ
เปลี่ยนแปลงเยอะไหมมันก็เปลี่ยนแปลงในจริงๆเปลี่ยนแปลงเพราะว่าโควิดมากกว่านะ
อืม
จริงๆถ้าไม่มีโควิดคิดว่าชีวิตไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงเลย
ค่ะ
ทีนี้มันเปลี่ยนแปลงว่าเราต้องวางตัวยังไงดำเนินตัวยังไงดำเนินงานต่อไปยังไง หลังจากนี้เริ่มจะซาลงแล้ว ก็ไม่รู้ว่าจะซาแค่ไหนนะ แต่อะไรล่ะชีวิตมันต้องดำเนินอ่ะ
ค่ะ
ทำไงให้มีความสุขกับการดำเนินตรงนั้นด้วย
ค่ะก็เรียกว่าจะว่าไปแล้วเนี่ยจริงๆโควิดก็ให้ทั้งคุณแล้วก็ให้ทั้งโทษนะคะมันอยู่ที่เราจะบริหารใจตรงนี้ เรื่องของ เครื่องออกกำลังเนี่ยเพราะว่าในช่วงโควิดเนี่ยมันน่าจะขายดีมากเลยเพราะคนอย่างพี่ยอดบอกเนี่ยไม่อยากออกไปออกกำลังข้างนอกบ้าน
แต่ไม่ต้องไปซื้อแพง เพราะจริงๆฟังก์ชันที่ใช้เนี่ยมันใช้กันอยู่ไม่กี่ฟังก์ชัน
ค่ะ
บางทีซ้ำไปซ้ำมาเอาเป็นว่าบริษัทไหนเขาดูแลหลังการขายดี ราคาไม่ต้องแพงอย่าไปเลือกอะไรแพงเลยแล้วไม่ได้ใช้น่าเสียดาย
เรามาคุยถึงเรื่องของสุขภาพกันดีกว่านะคะพี่ยอดเคยมี เรื่องอะไรเกี่ยวกับสุขภาพอนามัยที่เป็นเรื่องที่ ทำให้ตัวเองเนี่ย เปลี่ยนวิถีชีวิตหรือต้องเปลี่ยนวิธีการดำเนินชีวิตยังไงบ้างไหมคะ
ครับมีอยู่เรื่องหนึ่งที่เป็นเรื่องน่าห่วงเป็นภัย จะเรียกว่าภัยเงียบนะแต่มันจริงๆมันไม่เงียบ แต่คนนึกว่าการไม่เงียบเนี่ยไม่มีอะไรคือนอนกรน
อืม ค่ะ
ครับแต่อันนี้ไม่ได้ทำให้วิถีชีวิตเปลี่ยนไปนะแต่ทำให้คนที่อยู่ข้างๆสบาย <laughs> สบายขึ้นพี่นี่เป็นรุ่นกรนแบบ
ค่ะ
คว่ำกรนน่ะ
นอนคว่ำ
ใครเขาบอก ใครเขาบอกตะแคงแล้วจะหายนอนคว่ำไม่นอนคว่ำยังกรนได้เลย กรนจนกระทั่งเสียงกรนเข้าไปในหูตัวเองแล้วตกใจตื่นเสียงอะไร
อืม
<laughs> ตกใจขึ้นมา
ค่ะ
กรนอยู่นานจนเราไม่ได้คิดหรอกว่าอะไรแต่จริงๆแล้วคนข้างเคียงคือพี่ต้อยเนี่ยเขาลำบากมาเป็นสิบสิบปีแล้ว
ค่ะ
ต้องได้ยินเสียงกรนซึ่งมันมีจังหวะแบบที่ เคยได้ยินไหมที่มัน หายไปแล้วก็กระชากตัวเองกลับขึ้นมาใหม่
ค่ะค่ะค่ะ
จริงๆตัวนั้นเราเป็นผู้ร้ายเลย
ค่ะ
เพราะมาอยู่วันหนึ่งขณะที่ทำรายการกำลังจะออกไปทำรายการอยู่ๆวันนั้นนอนไม่ได้นอนไม่หลับ เหมือนคนเอาหัวกดลงไปในน้ำแล้วก็กระชากขึ้นแต่หายใจเฮือกหนึ่งพอจะหลับ ก็จะเกิดอาการนี้อยู่ตลอดเลยตลอดทั้งคืนไม่ต้องนอนจนกระทั่งตอนเช้านั่งก็ยังไม่ได้นั่งหลับก็ไม่ได้ มันกระชากตัวขึ้นมาอีก แล้วเราในหัวเราก็รู้สึกว่นว้าวุ่นไปหมดเลยความคิดความอ่านปกติจะเป็นคนคิดอะไรเป็นระเบียบอะ
อืม ค่ะ
1 2 3อย่างนี้ไอ้นี่3 2 1 4 5มันยุ่งไปหมดอยู่ในหัว
ค่ะ
แบบตึ๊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 บแล้วก็กลายเป็นคน ฉุนเฉียวในพูดง่ายๆในบัดดลเลย
ค่ะ
หลังจากนั้นอีกวันสองวันเนี่ยกลายเป็นคนไม่สุภาพ กลายเป็นอะไรต่างๆนะแล้วก็รู้สึก
อืม
อยากจะกระโดดไปให้รถชนเลยเพราะว่าทนไม่ไหวกับไอ้การที่มันวิ่งอยู่ในหัวเนี่ย ความคิดมันไม่หยุดมันไม่อะไรต่างๆนะ
คือเดี๋ยว
พอดี
เล่าให้คุณผู้ฟังฟังนิดนึงนะคะพี่ยอดเนี่ยเป็นคนที่พี่ยอดบอกว่าหงุดหงิดแล้วก็แสดงอาการไม่สุภาพจริงๆแล้วเนี่ยโดยปกติแล้วพี่ยอดก็จะเป็นคนสุภาพเรียบร้อยใจเย็นใจดีมากแต่ว่าไม่น่าเชื่อนะคะเรื่องโรคภัยไข้เจ็บเนี่ยทำให้ นิสัยหรือว่าพฤติกรรมคนเปลี่ยนได้ขนาดนี้เพราะฉะนั้นเวลาเราใครที่เขาเกิดแบบว่าเคยดีๆอยู่แล้วเกิดเป็นอะไรเงี้ยก็น่าจะต้องสงสัยเอาไว้ก่อนนะคะเชิญพี่ยอดเล่าต่อเลยค่ะ
แค่คุณปูพูดถูกต้องเลยถ้ามีอะไรที่มันผิดไปจากปกตินี่แสดงมันไม่ปกติแล้ว
ใช่
ให้จับตามองแล้วสงสัยไปก่อนว่ามีสาเหตุจากอะไร
ค่ะ
ครับวันนั้นพอดีโชคดีโปรดิวเซอร์ของตัวรายการครอบจักรวาล คุณพ่อก็เป็นหมอ
ค่ะ
ก็ในวงการหมอรู้จักกันดีอะไรเงี้ยก็เลยบอกเอ้าพี่ผมไม่ไหวจริงๆวันนี้ต้องขอไม่ทำรายการนะ
อืม
เขาบอกเฮ้ยงั้นดูอย่างนี้ไปหาคุณหมอเลยก็ส่งไปหาคุณหมอสิทธิเทพเรียบร้อยปั๊บไปดู
ค่ะ
คอนี่บวมแดงหมดเลยมันหายใจไม่ได้
อืม
ก็ไอการที่เรานอนลงไปแล้วที่เสียงกรนดังคลอกๆนะ
ค่ะ
ลิ้นไก่มันปิดท่อหายใจ
ค่ะ
วัดดูแล้วคืนนึงเนี่ยพี่ หยุดหายใจเนี่ย เป็น 200-300 ครั้ง
โอ้โฮอัน
หยุดหายใจไปเลย
นี้คือยังไงคะไป sleep test เหรอคะ
แล้ว
ไป
ใช่แล้วก็ใช่ sleep test แล้วมันก็จะสตาร์ตตัวขึ้นใหม่เนี่ย ฉะนั้นวันคืนนึงเบี้ยสะสมของออกซิเจนในตัวเนี่ยมันหายไป หายไปหายไป มันเหมือนคอมพิวเตอร์ที่
อืม
CPU ชาร์จไฟไม่เต็ม
ค่ะ
พอถึงเวลาเขามันรวนไปหมด
อืม
แล้วอาการที่รวนเนี่ยมันไม่ใช่รวนมันไม่ได้ตายเพราะกรน
ค่ะ
คนที่เสียชีวิตจากการนี้ไม่รู้ตัวเนี่ย ไตบกพร่องเพราะว่าสมองขาดออกซิเจนสั่งงานไม่ครบถ้วน หัวใจ หรืออะไรต่างๆโรคอื่นๆที่มาจากการที่ ออกซิเจนในร่างกายไม่พอเนี่ยเพียบเลยนะแต่สาเหตุมาจากไอ้เจ้ากรนเนี่ยซึ่งเอ้ยไม่มีอะไรเราแค่กรนวันนี้กินมากก็กรน
ค่ะ
พอพี่ใส่เครื่องที่คุณหมอให้มา CPAP ครับเป็นเครื่องอัดอากาศเข้านะฮะ
ค่ะ อืมค่ะ
เพิ่มความดัน อัดปั๊บพี่หลับยาวเลย
อืม
จากที่แบบ5นาทีก็หลับไม่ได้5นาทีก็หลับไม่ได้เนี่ย
ค่ะ
หลับยาวเลยแล้วหลังจากวันนั้นถึงวันนี้พี่ใช้มาเท่าไหร่6ปี
ค่ะ
ใส่ทุกวันแต่ที่มันลำบากคือไม่ใช่ทุกคนใช้ได้คนที่นอนดิ้นเนี่ยมันจะหลุด
อ๋อ
ท่านั้นต้องฝึกไงแต่พี่เป็นคนนอนไม่ดิ้น
ค่ะ
ก็เลยรอดไปคือใส่ปั๊บอยู่เลย
อืม
แล้วใช้เวลา2เดือนกว่าความจำจะกลับมา ช่วงนั้นที่อันนึงคือความจำหายครับ
ความจำหายด้วย
เดินมาคอมพิวเตอร์ว่าจะมาทำอะไรพอถึงคอมพิวเตอร์เสร็จฉันจะมาทำอะไร ต้องมานั่งนึกนึกนึกไม่ออก
ค่ะ อืม
ปกติจะเป็นคนที่มีความจำต้องบอกว่าไม่ได้ยอตัวเองดีมาก จำเรื่องตั้งแต่5ขวบ4ขวบจำชื่อคนนั้นจำชื่อคนนี้เบอร์โทรศัพท์เพื่อนคนแรกที่ประถมยังจำได้อยู่เลย460430ยังจำได้แต่วันนั้นอะไรก็จำไม่ได้
อืม ค่ะ
2เดือนถึงจะกลับมาได้ว่าไอ้คลาร์กเกเบิลน่ะหน้าตาเป็นยังไง
อืมมันลืมไปหมดทุกสิ่งเลยเหรอคะลืมในอดีต
ความจำระยะสั้นระยะยาวแบบยุ่งเหยิงไปหมดเลย ไม่น่าเชื่อว่าจากกรนเนี่ยมันทำให้เราเพี้ยนไปได้ครับ
เพราะ ค่ะ ค่ะ เคยได้ยินแต่ว่าคนที่ความจำที่มันถดถอยเนี่ยมักจะจำช่วงใกล้ๆไม่ได้ระยะสั้นไม่ได้แต่ว่าในอดีตยังพอจำได้แต่เรื่องนี้คนละเรื่องกันเลย
ไอ้นี่ระยะสั้นมากเลยแค่เดินมาว่าจะมาโหลดอะไรที่คอมพิวเตอร์แล้วแบบมาถึงมาทำไม
ระยะยาว
มายืนอยู่ตรงนี้ทำไม
อันนั้นปูเองก็เคยเป็น <chuckles> เอ๊ะออกว่าจะออกมาทำอะไรแล้วก็ชอบทำอะไรทิ้งไว้แล้วก็ไปทำอีกอย่างหนึ่งแล้วก็อ้าวตายแล้วเรากำลังทำอันนี้ยังไม่เสร็จอะไรเงี้ย
ไม่ใช่เรื่องลืมธรรมดาเนี่ยบางทีเป็นเรื่องลืมธรรมดาไม่เป็นไร
แต่
คนเราลืมได้ถามว่าย้อนไปเมื่อ20กว่าเราก็ลืมนั่นลืมนี่ไม่ใช่เพิ่งมาลืมตอนอายุมากขึ้น แต่ไอ้อย่างเงี้ยมันลืมแบบโดยสิ้นเชิงแบบ
อดีตก็ลืม
อดีตก็จำได้ฮะจำได้แต่ว่าบางเรื่องมันนึกไม่ออกเช่นบอกกับชื่อดาราหนังเนี่ยจะใครจำไม่ได้
แล้วคนข้างๆจำคนข้าง
คนข้างจะถึงจำไม่ได้คงแย่เลย แหม
<chuckles> จำ ได้เลยแย่เลยได้ข่าวว่าดุคน
ที่สำคัญ
ตอนที่ไม่สบายแล้วมีอาการเนี่ยไปดุคนข้างๆด้วยทั้งที่ปกติแล้วเนี่ยคนข้างๆดุเรามากกว่า
ก็ไม่ถึงขนาดแต่ว่าไปพูดจาที่ไม่เคยพูดกับเขาแบบ
อืมนี่แหละค่ะจน
เช่นเอาแค่นี้ปกติพี่เป็นคนไม่พูดอะไรที่หยาบคายอยู่แล้ว
ค่ะใช่
แค่บอกเขาว่าคุณเงียบเงียบเงียบไปเลย ผมรำคาญ คำพูดแบบนี้เรายังไม่เคยพูดกับเขาเลยวันนั้นเราพูดแบบนี้
แล้วโชคดีนะคะที่ความที่พี่ยอดไม่เคยพูดอะไรไม่ดีเนี่ยภรรยาคือพี่ต้อยเนี่ยตกใจ ว่าเอ๊ะพี่ยอดสังเกตเห็นความผิดปกติว่าคำนี้ไม่เคยพูด
ใช่แล้วพี่ต้อยอะไรเป็นคนได้บอกเฮ้ยคุณงั้นคุณโทรหาพี่ติดนะโทรหาปรึกษาเรื่องหมอเรื่องอะไรต่างๆแล้วก็เป็นกำลังใจที่ดีมาก
แล้วก็ ต้อง ค่ะ
คือเข้าใจเลยว่าเราเป็นมาจะไม่ใช่แบบมาใช้อารมณ์กลับมาหาเรา
ค่ะค่ะ
เขาจะดูแล้วเฮ้ย มีอะไรเปลี่ยนไปแปลกไปหาสาเหตุแต่จริงๆแล้ว
ค่ะ
การที่นะเป็นคนวัยอิสระก็จริงแต่ไม่ใช่เราอยู่คนเดียวเรายังมีเพื่อนเรามีคนข้างเคียงเราต้องช่วยกัน
แม้จะอิสระ
สังเกตด้วยเพื่อนฝูงคนนี้เป็นอะไรไม่ใช่บอกเฮ้ยแก่แล้วก็ปล่อยแก่ไปเถอะ
ไม่ได้ไม่ได้ค่ะค่ะ
เฮ้ย มันยังอยู่ได้อย่างมีคุณค่าอยู่ได้อย่างมีประโยชน์ที่จะอยู่ในสังคมได้
ใช่ค่ะยังทำ
20% แล้วนะตอนนี้สังคมผู้สูงอายุ เรามีคนอายุ50อัพขึ้นไปเนี่ย
ใช่
20% ของประเทศแล้ว
ปีนี้เป็นปีที่ได้รับการประกาศว่าสังคมไทยเข้าสู่สังคมของ คนผู้สูงวัยแล้วนะคะก็คือ 20% อย่างที่พี่ยอดบอกนั่นแหละนะคะ
ผู้มากประสบการณ์
ใช่ใช่วัยอิสระวัยอิสระแต่อย่างที่พี่ยอดบอกนะคะแม้เราจะมีอิสระแต่เราก็ใช้อิสระนั้นเนี่ยทำให้ตัวเราแล้วก็คนรอบข้างมีความสุขอย่างที่พี่ยอดทำนะคะก็เรื่องราวที่พี่ยอดเล่าให้ฟังเนี่ยเป็นอุทาหรณ์สอนใจได้ดีเลยแค่นอนกรนนะคะอาจทำให้ถึงชีวิตได้เนื่องจากมันไปเชื่อมโยงกับเรื่องของการขาดออกซิเจนซึ่งแน่นอนนะคะทุกคนก็เข้าใจละอากาศเป็นเรื่องสำคัญสำหรับร่างกายเราขาดอากาศมันตายได้แน่นอนอยู่แล้วยอดแชร์ประสบการณ์นี้
แล้วก็เชื่อได้ว่าในเรื่องอื่นด้วยเช่นร่างกายที่ผิดปกติไปแล้วอย่าไปคิดเอง
โอ้
นะครับอย่าไป search Google เอาแล้วก็เชื่อซะทั้งหมด เมื่อดูแล้วไม่แน่ใจปรึกษาหมอดีที่สุด
แล้วก็อย่าไปด่วนแน่ใจอะไรเลยดีไหมคะ <chuckles> เพราะว่า
ได้อย่าไปด่วนหมอควรจะหานะ second opinion ซะอีกสักคนหนึ่งไม่ใช่คนนี้พูดแล้วเชื่อทันทีเพราะบางที ก็อาการวินิจฉัยอาจจะได้ข้อมูลมาไม่เท่ากัน
ค่ะ เคยได้ยินคุณหมอท่านหนึ่งพูดเหมือนกันว่าไม่ว่าจะคุณจะเป็นโรคอะไรนะคะ อย่าไปฟังอย่าไปอ่านอย่าไปค้นคว้าอะไรแล้วเชื่อซะทีเดียวคือค้นคว้าหรือว่าฟังเพื่อนเคยเป็นอย่างนั้นเคยเป็นอย่างนี้ไปหาหมอให้หมอดูเพราะแต่ละคนเนี่ยมันมีสิ่งแวดล้อมมันมีเซลล์ของร่างกายมันมีอะไรต่อมีอะไรที่ไม่เหมือนกันเลยสักคนหนึ่งนะคะเพราะฉะนั้นก็ใกล้หมอไว้ดีที่สุดนะคะ
แต่ต้นทุนแต่ละคนไม่เท่ากันเนาะ
ใช่การปฏิบัติ
แต่เติมให้เต็มเท่ากันได้
นี่พี่ยอดพูดเหมือนคนวิกรมเลยค่ะว่าไม่มีอะไรสายนะคะถ้าเราจะเริ่มเติมเต็มแม้ว่าเราจะพลาดท่าเสียทีมาแล้วในวัยรุ่นก็ตามนะคะ พี่ยอดขาฟังพี่ยอดพูดมาตั้งแต่แรกเลยเนี่ยพี่ยอดเน้นย้ำเรื่องของความสุข ไม่ว่าพี่ยอดจะพูดอะไรเนี่ย เรื่องของสุขภาพอนามัยจริงๆแล้วพี่ยอดเนี่ยปูคล้ายๆพี่ยอดเลยคือไม่ค่อยได้ดูแลสุขภาพเท่าไหร่แต่ว่า เราทำให้ตัวเราเนี่ย มีความสุขเราปรับตัวให้เข้ากับทุกสิ่งทุกอย่างเราไม่เรียกร้องให้อะไรมาเข้าหาเราแล้วเราก็ทำให้คนรอบข้างมีความสุขพี่ยอดสรุปเรื่องนี้ให้น้องๆฟังนิดนึงเถอะค่ะว่า ชีวิตที่พี่ยอด มีความสุขเนี่ยพี่ยอดทำใจยังไงกับมันถึงได้มีความสุขได้ในทุกๆเรื่อง
เราเอาภาษาแบบง่ายๆอย่างที่อยู่ในอาชีพเราเราก็เป็น editor สิ รู้จักตัดต่อ
อืม
อันไหนที่มันมาแล้วกระทบ อย่างตอนนี้พออายุมากเนี่ยตัดอะไรก็ง่ายขึ้นนะคือบางทีเมื่อก่อนเลือกงานไม่ได้ก็สั่งให้ไป
ค่ะ
เดี๋ยวนี้เลือกได้แล้วอะสบายๆตัดไม่ได้ก็ทริมมานะซอยอะไรที่ไม่ดีออกไปอันไหนที่มันใช่เราก็ตอบอะ มันแค่ตัดกับต่อ มันอยู่ที่ใจฮะ ถ้าใจเรานิ่งได้ใจเราเข้าใจได้ว่าสิ่งอันนี้มันไม่ใช่สิ่งอันนี้มันใช่ แล้วเลือกใช้ในสิ่งที่ดีๆเพราะสิ่งที่ดีๆมารวมกับตัวเราเหมือนกระแสบวกมันจะดึงกระแสบวกนะ เรื่องราวดีๆก็จะเข้ามาคนดีๆก็จะเข้ามา มันเป็นเรื่องที่อยู่ที่ใจอยู่ที่ความคิด รู้จักเลือกสรรอันนี้บอกว่าจริงๆแล้วแต่ประสบการณ์แต่ละคนไม่เท่ากันแต่ถ้าเข้าใจว่าตรงนี้ไม่ได้อยู่ที่ไหนเลย อยู่ที่จิตใจของเราอยู่ที่ที่เราคิดนั่นเองงั้น แก้ไขจากตรงนี้ถ้าเราแก้ไขที่ใจเราได้นะ ใจเรานิ่งได้ใจเราเข้าใจได้ว่าอะไรเป็นอะไร ทำอะไรก็ได้
อืมพี่ยอดสุดยอดเลยนะคะจริงๆ เห็นตรงกับพี่ยอดมากๆเลยค่ะเรื่องของใจเนี่ยมันจะทำให้ร่างกายเราก็ แข็งแรงตามไปด้วยนะคะหลายๆท่านก็เห็นตรงกันวันนี้สุดยอดประสบการณ์ที่ได้รับจากพี่ยอดก็คิดว่าคงจะเป็นอุทาหรณ์สอนใจนะคะแล้วก็เป็นแนวทางปฏิบัติให้วัยอิสระอย่างเรานะคะได้เลือกสรรแล้วก็เลือกใช้มาปฏิบัติตัววันนี้ทางรายการบอกเล่า965ก็ต้องขอกราบขอบคุณพี่ยอดมากๆเลยนะคะที่ได้มาแบ่งปันประสบการณ์ค่ะแล้วก็
ครับ
ลาพี่ยอดไปแต่เพียงเท่านี้แล้วก็พบกับคุณผู้ฟังใหม่นะคะในรายการบอกเล่า965ทุกคืนวันศุกร์เวลา 21 น.เป็นต้นไปค่ะขอบคุณและสวัสดีค่ะ
ครับ
รายการบอกเล่า965 A Day in the Life ช่วง Healthy Talk